I slow the whole world down for you. If you want, if you want me to, I'll make it all roll up to you. If you want, if you want me to.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้า วันนี้นะคะ วันนี้แจงกับคุณสามีก็ มาเดินเที่ยวแล้วก็มาเดินออกกำลังกายนะคะ ที่ทะเลสาบนะคะ ทะเลสาบในป่าของบ้านแจงเองค่ะเพื่อนๆจ้าแบล็คเบอร์รี่กำลังจะลูกใหญ่นะคะ ยังไม่สุกนะคะเพื่อนๆยังไม่สุกที่แจงหันกล้องไปเป็นบ้านคนนะคะ น่าจะเป็นเอ่ออินเดียนอเมริกันนะคะเพื่อนๆเทรลนี้เป็นครั้งแรกที่แจงเข้ามาเดินข้างในนะคะ จ้า แต่เขื่อนนะแจงมาบ่อยแล้วนะ <laughs> แจงเพิ่งรู้ว่า อ่า เขามีเทรลให้เดินค่ะ เพื่อนๆ ดูนี่ ดูบ้านมด บ้านมด <laughs> เอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆจ้าอือหือ ว้าว nice คุณจอนบ้านนกค่ะ มีคนมาทำไว้ให้นกอยู่ มานะคะเพื่อนๆ มาเดินป่ากับแจงนะคะ จ้า มาเดินป่าแล้วก็ ชมธรรมชาติไปกับแจงนะคะ วันนี้อากาศดีมากค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบจะ สิบเอ็ดโมงเช้าแล้วนะคะ ถ้าอากาศดีๆแบบนี้อ่า ก็จะมีคนออกมาขับ เครื่องบินนะคะ เครื่องบินเล็กๆนะคะ อืม เขาก็จะขับ เครื่องบินเล่นของเขา เพราะว่าอากาศมัน มันดีอะค่ะ เหมาะกับการบินเนาะ
Do you have your trash bag?
Yes แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ คืออย่างนี้ค่ะ คือว่าแป๊บหนึ่งค่ะ อ่า เวลาที่ที่แจงกับคุณสามีของแจงนะคะ เรามาเดินเนี่ย แจงก็จะเตรียมถุงพลาสติกและก็ถุงมือ เพื่อที่จะเวลาที่ว่าเรามาเดินเราเจอขยะ เราก็จะเก็บขยะไปด้วยค่ะ จ้ะ แจงขอตัวไปเก็บขยะก่อนนะคะ เดี๋ยวแจงกลับมานะคะเพื่อนๆจ้า ฮัลโหล มีใครอยู่ในนั้นไหมเอ่ย <laughs> ไปค่ะเพื่อนๆเดินต่อค่ะ เก็บขยะเสร็จแล้วนะคะ เราก็ เดินต่อนะคะเพื่อนๆ อุ้ย ต้นไม้ขึ้นใหญ่ดีแท้ โอ้ยอยากกอดเด้ ฉันอยากกอดเธอ อืม และอีกอย่างหนึ่งแจงจะชอบ อ่า ห่อ ห่อถั่วลิสงนะคะ หรือว่าภาษาอีสานกระบักถั่วดินล่ะค่ะ อืม เอามาให้ น้อง กระแตกระลอกแถวนี้ค่ะ จ้ะ อืม บอกเจ้าของว่าให้ ให้พยายามหมุนกล่องซาๆค่ะพี่น้อง ขอโทษด้วยค่ะ บางเทื่อแจงก็ลืมแล้วค่ะ แจงก็ หมุนกล่องไว้ไป หาลังเทื่อกลับไปเบิ่ง วิดีโอที่เจ้าของถ่ายจังสิค่ะ ก็ตาลายค่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ย เนาะ นายเจ้าของ เห็ดจ้า เธออยู่ไหน ยูฮู ยูฮู เห็ดจ้าเห็ด อย่าเพิ่งรีกันเด้อเห็ดเด้อ เที่ยแรกเด้อนี่มายางนี่เที่ยแรก อย่าเพิ่งตื่นกัน <laughs> มีเห็ดบ่หนอ อุตส่าห์ใส่แว่นตาเด้ค่ะ มื้อนี้ก็สิใส่แว่นตาว่าติ ตั้งใจที่สิมาจอบเห็ดโดยเฉพาะค่ะ <laughs> ย่างไปจอบเห็ดไปน้ำค่ะ โอเคค่ะพี่น้อง เว้าไปน้ำล้มกับเขาปากก็เริ่มเมื่อยแล้วจ้า แจงก็อยากให้พี่น้อง เชยชมธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ อืม ธรรมชาติแถว แถวบ้านแจงค่ะพี่น้อง ขับรถบ่ไกลค่ะหานาทีค่ะ เป็นเขื่อนในชุมชนนี่เองจ้า เออพี่น้องเดี๋ยวเด้อก่อนสิอันนี้ อัน รัฐแจงอยู่นี่ค่ะรัฐวอชิงตันแถวบ้านแจงเด้อค่ะแต่ว่าที่แถวอื่นแจงก็บ่ฮู้เนาะค่ะแถวโซนบ้านแจงนี่ แจงออกไปข้างนอกนะคะ เขาเจ้าละสีดยาฆ่าหญ้าข้างทางสุหมองค่ะพี่น้องเออ ก็เลยถามแจงก็เลยถามมันคุณสามีแจงว่าเอ้าเป็นหยังเขาคือสีดยาฆ่าหญ้าเหรอเป็นหยังเขาคือบ่ บ่ใส่อัน รถตัดหญ้าคือจังบ้านเก่าแจงบ้านเก่าแจงอยู่ออสตินเท็กซัสนะคะเขาเจ้าบ่ใส่สีดยา บ่ใส่ยาฆ่าหญ้าสีดเด้อค่ะเขาเจ้าตัดเอา อยู่นี่ล่ะเขาเจ้าละสีดแหม อัน พ่อใหญ่จอนแล้วก็ว่าเอาเขาก็ประหยัดงบประมาณเนาะ อืมส่วนสิมาจ้างคนตัดคือจ้างยวน ออสตินมันก็บ่ไหวแล้วเพราะว่าอยู่ออสตินมันก็ อ่า พ่อใหญ่ว่าเนาะ คนอยู่หันก็สิมีเงินเสียภาษีหลายคนคนอยู่นี่ตัวอืม เขาจังสามารถจ้างคนมา มานั่งรถตัดหญ้าไหมคะตัด เอออยู่นี่นี่ก็ ฉีดยา ฆ่าหญ้าเที่ยเดียวก็ได้เป็นปีเนาะค่ะนั่นล่ะเป็นการ ประหยัดงบประมาณว่าซั่นว่าจ้า บอกสู่กันฟังค่ะพี่น้อง อืม ผู้ใดเนาะมายังมาวางก้อนหินไว้อัน เป็นระยะระยะ ป่านี่เลยป่านี่นี่แจงหูได้ว่า ยามเห็ดออกนี่มีเห็ดคักๆค่ะพี่น้องจังได้ก็มีเห็ดจ้ะ เอาพี่น้องย่างไปย่างมาก็เคลื่อน ได้ยินเสียงน้ำไหลคะ โอ้ โอ้มันเป็นสตรีมตัวนี้ เป็นอัน ลำธาร เล็กๆอืม น่าสนใจน่าสนใจค่ะ โอ้ มันมันเด้อแจงเอ้ย เที่ยงเที่ยงเด้อแจงเอ้ยเที่ยงเที่ยงเด้อเที่ยงเที่ยง <laughs> โอ้ แป๊บนึงเด้อค่ะแป๊บนึงค่ะพี่น้อง